ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และร่วมถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกลุ่มเซ็นทรัล
สวัสดีครับ พวกเราคือเครื่องบินทำฝนหลวง ภารกิจของเราคือเร่งธรรมชาติให้เกิดฝนตกในที่ที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็น ไร่นา ห้วย หนอง คลอง บึง อ่างเก็บน้ำ หรือเขื่อนต่างๆ หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อ ฝนหลวง หรือฝนเทียม วันนี้มาดูขั้นตอนและวิธีการทำฝนหลวงของพวกเรากันครับ ขั้นตอนที่ 1 เวลาประมาณ 9 โมงเช้า เรียกว่า ขั้นก่อกวน การกระตุ้นให้เมฆรวมตัวเป็นกลุ่มแกน พวกเราจะบินไปต้นลมของพื้นที่เป้าหมาย เมื่อถึงตำแหน่งที่กำหนด จะโปรยผงเกลือแป้งโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับความสูงประมาณ 7,000 ฟุตขวางทิศทางลม ซึ่งปกติในอากาศจะมีอนุภาคไอน้ำแทรกตัวอยู่ โดยผงเกลือมีคุณสมบัติเป็นแกนดูดซับไอน้ำได้ดี เมื่อผงเกลือถูกโปรยไปในอากาศ จะดูดซับความชื้นจากอากาศ และกลั่นตัวเป็นเม็ดน้ำเล็กๆจำนวนมากมาย และรวมกลุ่มเป็นเมฆให้เราได้เห็นบนท้องฟ้าครับ ขั้นตอนที่ 2 เรียกว่า เลี้ยงให้อ้วน ซึ่งจะเป็นเวลาประมาณ 11 โมง เราจะใช้สูตรร้อนคือ ผงแคลเซียมคลอไรด์โปรยเข้าไปในกลุ่มเมฆที่ระดับความสูงประมาณ 8,000 ฟุต บริเวณใต้ลมขั้นตอนแรก แคลเซียมคลอไรด์จะทำหน้าที่2อย่างคือ ดูดความชื้นจากอากาศกลายเป็นเม็ดน้ำขนาดใหญ่แล้วร่วงหล่นลงมารวมกับเม็ดน้ำเล็กๆจนมีขนาดโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และแคลเซียมคลอไรด์ยังทำให้เกิดความร้อน ความร้อนที่เกิดขึ้นจะแยกมวลอากาศในก้อนเมฆให้เกิดการหมุนเวียนและเร่งให้กลุ่มเมฆฝนก่อยอดสูงและมีความหนาแน่นมากขึ้นครับ ขณะที่เมฆลอยเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย เม็ดน้ำขนาดใหญ่ในก้อนเมฆยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นช่วงเวลาของขั้นโจมตี ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 3 ปกติจะเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมง วันนี้ยอดเมฆสูงไม่เกิน 15,000 ฟุต พวกเราจะโจมตีด้วยเทคนิคแซนด์วิช ซึ่งเครื่องบิน2เครื่องจะโจมตีพร้อมกัน2ระดับ เครื่องที่ 1 โปรยผงเกลือแป้งโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับความสูงประมาณ 12,000 ฟุต บริเวณไหล่เมฆเหนือลม เครื่องที่ 2 จะโปรยผงยูเรียบริเวณชิดฐานเมฆกลุ่มเดียวกันทางใต้ลม เยื้องกัน 45 องศา ผงเกลือแป้งจะดูดซึมเม็ดน้ำเพิ่มขนาดเม็ดน้ำให้โตขึ้น และร่วงหล่นลงมาสมทบกับพวกที่รออยู่ตรงฐานเมฆ ขณะที่ผงยูเรียกระทบเม็ดน้ำที่ฐานเมฆก็จะละลายและดูดความร้อนทำให้อากาศที่ฐานเมฆเย็นตัวและจมตัวลงทำให้เม็ดน้ำขนาดใหญ่ที่รออยู่ร่วงหล่นลงมาที่ฐานเมฆและตกกลายเป็นฝนในที่สุดครับ การทำฝนหลวงยังมีอีกหลากหลายวิธีการ อย่างไรก็ดี ทุกขั้นตอนจะต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ในการตัดสินใจ ที่จะเลือกใช้สารเคมีในปริมาณที่พอเหมาะ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า ภารกิจของพวกเราเหนื่อยและเสี่ยงภัยมากแค่ไหน กว่าจะทำให้ฝนตกลงในพื้นที่ได้ แต่เมื่อภารกิจของเราสำเร็จ พวกเราและนักทำฝนก็ภาคภูมิใจ และรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระบิดาแห่งฝนหลวงของปวงชนชาวไทย ที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากของพสกนิกรในท้องถิ่นทุรกันดารที่ต้องประสบปัญหาความแห้งแล้งเพื่อการอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรมครับ
รออยู่ ขั้นตอนสุดท้ายใช้เครื่องบินสองลำ ลำหนึ่งอีกครั้งโปรยโซเดียมคลอไรด์มันยิ่งดูดซับน้ำทำให้